31 มีนาคม 2024 เวลา 11 นาฬิกาของประเทศญี่ปุ่น คุณตาได้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ ยังมีใครหลายคนสงสัยว่าคนที่บีเรียกว่าคุณตาคือใคร คุณตาเป็นน้องชายของแม่ย่าอายุ 83 ปีแล้ว ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าของสามีบี แต่ด้วยความที่ว่าคุณตามีอายุเยอะกว่าคุณตาของบีอีกนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามบีมาตั้งแต่แรก บีจะไปเที่ยวหาคุณตาบ่อยมาก ตั้งแต่แกยังสบายดีจนแกไม่สบาย เมื่อก่อนบีชอบทำคลิปเดินขึ้นบันไดไปเที่ยวบ้านคุณตา ไม่ได้มีแค่คลิปเดียวนะคะ มีหลายคลิปมาก ตั้งแต่วันนี้ไปไม่มีคุณตาให้ไปเที่ยวหาอีกแล้ว แต่บีก็ยังจะไปไหว้อัฐิของท่านนะคะ คุณตาเป็นน้องชายคนเล็ก เป็นคนที่ทุกคนรักมาก ขนาดพี่สาวยังร้องไห้เลยนะคะ พี่สาวสามี ก่อนหน้านี้เมื่อ 2 ปีที่แล้ว คุณพ่อของสามีได้เสียชีวิต พี่สาวไม่ร้องไห้เลยค่ะ เพราะแกจากไปอย่างกะทันหัน ก็คือหลับไปแล้วไม่ยอมตื่น แต่คุณตาน้องชายของแม่ย่าก็คือป่วย ป่วยมาเกือบปี ช่วงที่ป่วยทุกคนก็ไปเยี่ยมไปหาตลอด ไปดูแล บีคิดว่าสิ่งนี้น่าจะทำให้ทุกคนเกิดความผูกพันกับคุณตาเยอะมาก บีกับพี่สาวนี่นั่งร้องไห้แบบนานเลยนะคะ บีก็เสียใจมากเพราะว่าคุณตาเป็นคนที่บีรักและนับถือ เป็นคนที่เจอกันครั้งแรกแล้วรู้สึกผูกพัน รู้สึกเหมือนเคยรู้จักกันมาหลายสิบปี วันนี้คุณตาได้จากไปอย่างสงบแล้ว บีขอให้คุณตาเดินกลับขึ้นสู่สวรรค์อย่างมีความสุข ขอให้คุณตาได้ขึ้นบันไดไปอยู่ชั้นสูงสุดของสวรรค์เหมือนบ้านของคุณตาที่อยู่สูงที่สุดของขั้นบันได 300 กว่าขั้น ส่วนคุณยายคุณตาก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร เพราะว่าถึงจะไม่มีคุณตา บีก็ยังจะไปเที่ยวหาคุณยาย ซากุระปีนี้เป็นซากุระปีสุดท้ายของชีวิตคุณตา ชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาพบมาเจอกันอีกนะคะ คุณตา จริงๆ แล้วเมื่อวานน่ะบีจะไปเยี่ยมคุณตานะคะ แต่พี่สาวเขาบอกว่าไม่ให้ไป เพราะว่าคุณตาเขาได้ย้ายไปอยู่โรงพยาบาลแล้ว แล้วเขาก็แสบตาปวดตา มองไม่เห็นอะไรแล้วเมื่อวาน เนื่องจากตารักษาตัวมาเป็นปี แล้วก็ได้รับคีโมด้วยอะไรต่างๆ แล้วคุณตาเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายด้วยนะคะ ก็เลยกินอะไรไม่ได้ ช่วงหลังๆ มาสักเดือนกว่าเนี่ย แกไม่กินอะไรเลยนอกจากจิบน้ำ จิบน้ำชาบ้าง ก็เลยทำให้ไม่ได้รับสารอาหารอะไรนอกจากการเติมน้ำเกลือ แล้วคุณตาก็เป็นคนที่เกลียดโรงพยาบาล ไม่อยากไปโรงพยาบาล ขนาดป่วยจนอาการหนักก็ยังย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน บีจะเล่าถึงวันแรกที่บีได้พบกับคุณตานะคะ ก็คือวันนั้นน่ะสามีเขาชวนไป เพราะว่าคุณยายอ่ะเขานัดกับสามีในไลน์ว่าอยากเจอหลานสะใภ้ บีก็เลยขับรถไปหาคุณตาที่บ้าน คุณตาก็เดินลงมารอข้างล่าง แล้วก็พากันไปกินข้าว ไปกินอาหารชั้นดี เลี้ยงอย่างดี ทุกอย่างคุณตาจ่ายให้หมด ขากลับคุณตาคุณยายก็บอกว่า บีซังอยากได้เสื้อผ้าอะไรไหม เดี๋ยวตาซื้อให้ ก็เป็นของแบรนด์เนมนะคะ ไปเที่ยวแบรนด์เนมร้านนี้ไหม ไปไหม อะไรอย่างนั้นนี้ ตอนนั้นบีเกรงใจมาก บีไม่ได้เข้าร้านอะไรเลย คุณตาคุณยายทั้งสองท่านก็ได้แค่บอกว่าจะจ่ายเงินให้นะ ถ้าอยากได้อะไรก็บอกเลย แต่บีก็ไม่ได้เอาอะไรนะคะ ตั้งแต่ครั้งนั้นไปครั้งแรกแล้วก็บีก็ได้ขึ้นไปเที่ยวบ้านคุณตา พอขึ้นไปครั้งแรกมันด้วยความที่บันไดมันเยอะ บีก็เลยได้ไปนอนพัก ไปนอนพักสัก1 ชั่วโมง แล้วก็บีค่อยกลับบ้าน หลังจากนั้นบีก็ไปอีกหลายรอบไปทำอาหารไทยให้คุณตา ตอนนั้นคุณตายังไม่ได้เจอโรคมะเร็งนะคะ คุณตาเพิ่งมาเจอมะเร็งเมื่อปีที่แล้วนี่เอง แล้วหมอก็บอกว่าจะอยู่ได้อีกแค่1 ปี สิ่งที่คุณตาปรารถนาก็คืออยากเจอพี่สาว แล้วก็เป็นพี่สาวของแม่ย่าก็คืออายุ 95 ปี ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่นะคะ พี่สาวสามีก็พาไปเยี่ยม แล้วล่าสุดก็อยากเจอลูกพี่ลูกน้องกัน พี่สาวก็พาขับรถไปหา คือตอนนั้นน่ะความปรารถนาของคุณตาอยากได้อยากเจออะไร ทุกคนทำให้หมดเลยค่ะ เพราะมันเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตแกแล้ว ถ้าคุณตาไม่ป่วย เราก็ไม่ได้จัดงานรวมญาติ ที่เราจัดงานรวมญาติกันทั้งหมด 28 คนก็เพื่อคุณตาเช่นกันค่ะ อยากให้คุณตามีความทรงจำดีๆ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ คลิปนี้อาจจะเศร้าไปหน่อยนะคะทุกคนบีต้องขอโทษด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไซโยนารา。